เวลาเรายืนนะครับเป็นปกติที่จะไม่เห็นไขมันนะครับแต่ถ้าเรางอตัวหรือว่านั่งทันทีนะครับไขมันจะสะสมบริเวณข้างล่างเห็นชัดเจนนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ตอนนี้ก็ยังมีไขมันอยู่นะครับแต่เวลาถ่ายรูปเนี่ยเราสามารถยืนเพื่อให้มันกระชับหรือว่า แต่งมุมกล้องได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้คุณจะหลอกคนอื่นยังไงแต่คุณก็หลอกตัวเองไม่ได้เพราะฉะนั้นผมจะให้ดูไขมันผมตอนนี้นะครับเพราะว่าผมลดน้ำหนักมาแล้วสามสิบวัน นะครับถ่ายรูปดูดีถูกไหมครับดูเปลี่ยนแปลงตลอดแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีไขมันอยู่นะครับน้ำหนักผมลดไปประมาณสามกิโลนะครับถือว่าถ่ายรูปสวยเลยทีเดียวแต่ว่าอันนี้คือผมจะให้ดูอีกมุมนึงนะครับซึ่งทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับทุกคนอาจจะเห็นแต่ด้านดีๆด้านสวยๆนะครับอันนี้ก็คือด้านที่มัน เป็นแฟตจริงๆนะครับเป็นไขมันที่เรายังไม่ได้หมายความว่าเอาออกไม่ได้นะครับ ไขมันเอาออกได้แต่ต้องใช้เวลานะครับอันนี้คือผมยืนนะครับพอยืนปุ๊บ นะครับดูเป็นคนสุขภาพดีเลยเห็นไหมหุ่นดีเลยอันนี้คือรูปไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับวิดีโอแต่งยากนะครับผมจะเปรียบเทียบให้ดูตอนที่ผมมีไขมันเยอะ แล้วก็มีไขมันน้อยรูปภาพสองรูปนี้ผมใช้เวลาลดประมาณหนึ่งเดือน นะครับซึ่งตอนนี้ผมจะคล้ายๆรูปด้านล่างสังเกตไหมนะครับทุกคนลองดูไปพร้อมๆกัน นะครับถ้าเราเนี่ยค่อยๆลดแล้วก็รอเวลาเนี่ยมันลดได้อยู่แล้วแต่บางทีมันลดไม่ได้เพราะว่าคุณให้เวลามันน้อยเกินไปสมมุติคุณอยากจะลดประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนแล้วให้มันชัดโหดๆเลยเห็นรูปผมไหมครับก็ยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับรูปด้านล่างกับด้านบนถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้เวลานะครับกว่าเราจะอ้วนเรายังใช้เวลานานเลยนะครับเราจะผอมเราจะปุ๊บปั๊บนะครับไม่มีทางลัดนะครับค่อยๆลดแบบมีคุณภาพดีกว่านะครับหนึ่งเดือนเนี่ย ผมลดไป สองถึงสาม กิโลนี่ผมถือว่าโอเคมากถ้าลด สี่ถึงห้า กิโลผมไม่โอเคละแสดงว่าต้องมีกล้ามเนื้อหรือว่ามีสิ่งที่สำคัญติดไปด้วยนะครับเห็นไหมผมชูเลขยี่สิบแปดแสดงว่าวันที่ยี่สิบแปดเดือนนี้นะครับกุมภาผมจะมีการถ่ายแบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องกด ให้ลงกว่านี้อีกนะครับตอนนี้ไขมันผมนะครับน่าจะประมาณ สิบสาม สิบสี่ ผมจะกดให้เหลือประมาณสิบหรือว่าเลขตัวเดียวให้ได้นะครับซึ่งผลงานเก่าๆของผมเนี่ย ค่อนข้างประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีไขมันที่เยอะเนี่ยลายกล้ามเนื้อมันจะเห็นยากนะครับแล้วก็จะลำบากในการแต่งรูปนะครับถ้าเรามาสภาพที่ดีเลยเนี่ยแต่งนิดเดียวนะครับก็จะเห็นชัดเลยนี่คือผลงานเก่าๆให้ดูว่า เราก็ต้องมาคุมอาหารแล้วก็ลีน กู้ร่างเดิมให้ได้นะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าผมจะทำได้หรือเปล่าอันนี้คืองานที่ผมไปแคสและตกรอบนะครับคนข้างๆเขาหุ่นโหดกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ วิธีการซ้อมนะครับในช่วงไดเอทนะครับ ประมาณกี่วันนะประมาณสามสิบวันสุดท้ายแล้วกันนะครับจะให้ดูว่าฝึกยังไงนะครับซึ่งตอนนี้ผมจะหาสถานที่ ฝึกเพราะว่าเราเล่นที่ที่เราสอนทุกวันถูกไหมมันค่อนข้าง หมด passion นะครับหมด motivation ก็คือมันจะน่าเบื่อเพราะว่าเราสอนอยู่ที่เดิมเนี่ย สามสี่ ชั่วโมงเราเบื่อแล้วเราต้องไปหาสิ่งใหม่ๆต้องไปเจอคนไปเจอคนที่เก่งกว่านะครับไปหาแรงกระตุ้นผมก็เลยลองลองมาทดลองเล่นที่ Jet Fitness ดูลองไปหาแรงกระตุ้นดูนะครับซึ่งโปรแกรมที่ผมจะฝึก เราไม่สามารถเล่นหนักได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราจะลดคาร์โบไฮเดรตลงนะครับทาน carb น้อยเพราะว่าใกล้ deadline แล้วเหลือแค่สามสิบวันเพราะฉะนั้นแรงมันก็จะน้อยลงตามเราก็ต้องลองฝึก
โปรแกรมที่เราไม่ชินนะครับ ปกติเราอาจจะเคยเล่นจำนวนครั้งเท่านี้นะครับ น้ำหนักเท่านี้เราก็ต้องปรับเปลี่ยน เพื่อให้สอดคล้องกับพลังงานที่ได้รับในแต่ละวันนะครับ อย่ายึดถือหลักการเดิมๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารับพลังงานน้อยลงนะครับ เราก็ต้องปรับโปรแกรมเปลี่ยนใหม่ให้เหมาะสมกันกับพลังงานที่มีนะครับ พักผ่อนให้เยอะ ทานน้ำให้เยอะนะครับ เราก็ลองจัดตารางอาหารดีๆ ตารางอาหารที่ดีก็คือตารางอาหารที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรานะครับ เราสะดวกทานสามมื้อก็ทานสามมื้อ เมื่อก่อนอาจจะทานห้ามื้อได้นะครับ แล้วก็ปรับรูปแบบให้สอดคล้องกัน เพราะฉะนั้นโปรแกรมการฝึกนะครับ เราจะเล่นเป็นจำนวนครั้งที่เยอะนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะครับ พักน้อยนิดนึงนะครับ เพื่อดึงแฟตให้เต็มที่นะครับ เพื่อให้เกิดความเข้มข้น เข้มข้นในระดับที่พอดีนะครับ ไม่ใช่เข้มข้นจนถึง maximum heart rate นะครับ ต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆปรับ แล้วก็ดูเวลาเรานอนกลางคืนเนี่ยว่าเราหิวอีกหรือเปล่า เราต้องการพลังงานไหม ถ้าหนึ่งวันเราทานอาหารแล้วมันหิวอีกแสดงว่าพลังงานไม่เพียงพอ
สิ่งกระตุ้นนะครับที่สำคัญมากกว่าสถานที่บรรยากาศหรือว่าเทรนเนอร์ฟิตเนสหรือว่าเพื่อน buddy ของเรานะครับสิ่งกระตุ้นที่สำคัญที่สุดนะครับในการออกกำลังกายก็คือตัวเราเองเราก็ต้องกระตุ้นตัวเราเองวางเป้าหมายให้ชัดเจนย้ำนะครับให้เขียนเลยนะครับว่าวันนี้เราจะเล่นอะไรท่าไหนส่วนไหนนะครับอย่างนี้จะทำให้เราบรรลุเป้าหมายได้ดีที่สุดครับ